ขอบพระคุณท่านผอ.สุวิทย์ครับ
จะเจอผอ.สวิตอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นไงบ้างคะฟังในเรื่องของ เรื่องของการอะไรนะ ข้อมูลกลุ่มตัวอย่างนะคะที่จะแบ่งกลุ่มตัวอย่างต่างๆเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยก็ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือในการที่เราจะไปเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างก็คือกลุ่มเกษตรกร ที่ ที่เรากำหนดไว้ ว่าเราจะใช้เท่าไหร่ในการที่เราจะลงไปเก็บข้อมูลนะคะ เมื่อเราได้กลุ่มตัวอย่างก็คือกลุ่มเกษตรกรที่เราที่ท่านผอ.สุวิทย์ได้ได้บอกเราแล้ววิธีการ เลือกกลุ่มตัวอย่างเนี่ยจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่มันถึงจะเกิดความน่าเชื่อถือนะคะทีนี้เราก็ต้องมีเครื่องมือที่จะต้อง เอาไปเก็บข้อมูลกับเกษตรกรซึ่ง ตัว เครื่องมือเนี่ย ก็จะมีความสำคัญมากถ้าเราออกแบบ ออกแบบแบบสอบถามหรือว่าเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามแบบทดสอบแบบสัมภาษณ์เนี่ย เราก็ต้องออกแบบให้มัน สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่เราเรียนเมื่อเช้านี้นะคะคงจะจำกันได้ ถ้าเราต้องการที่จะวัดอะไรเรากำหนดตัวชี้วัดไว้แล้วเนี่ยแบบสอบถามของเราเนี่ยก็ต้องสอดคล้องกับตัวที่เราจะวัดนะคะ ไปในทางเดียวกันนะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทีนี้เครื่องมือของเราที่เราจะไป ได้มาซึ่งข้อมูล กับเกษตรกรนะคะซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ก็คงจะต้องใช้เคยใช้กันหมดแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะน่าจะได้ใช้กันแล้วนะคะ ทีนี้ก็ มามาทบทวนถือว่ามาทบทวนหรือมาเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่ะแบบทดสอบไอ้เครื่องมือของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าแบบนะคะที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ แล้วก็มาดูแบบที่หนึ่ง เป็นแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเหมาะในเรื่องของการเรียนมากกว่านะคะเช่น แบบทดสอบแบบอัตนัยนะคะวัดความรู้อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการวัดความรู้นะคะ ซึ่งแบบอัตนัยเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละบางคนเรียนหนังสือก็ ไม่อยากจะทำแบบอัตนัยเท่าไหร่หรอกเพราะต้องต้องต้องเข้าใจหมดนะเนาะถึงจะตอบถึงจะเขียนกันได้แบบเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็พอเจอข้อสอบอัตนัยเนี่ยจะรู้สึกว่าตายแน่เลยฉันอะไรเงี้ยไม่ได้อ่านหนังสือมานะคะอ่า แล้วก็จะมีแบบ ถูกผิดอันนี้ก็ง่ายหน่อยเนาะก็มั่วๆกันไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเติมคำแบบจับคู่แบบเลือกตอบเงี้ยเราก็ผ่านหมดแล้วเราเคยเรียนหนังสือมาเราก็ผ่านแบบทดสอบพวกนี้มาเยอะแล้วนะคะ อ่าทีนี้มาดูพระเอกหน่อยซิแบบสอบถามอ่ะตัวเนี้ย หลายๆท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในลักษณะของแบบสอบถามนะคะซึ่ง แบบสอบถามส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราจะใช้ในการเก็บข้อมูลเนี่ย มันก็จะประกอบด้วยสามส่วนนะคะ ตรงนี้ต้องเราจะต้องทำความเข้าใจดีๆนะคะถ้าเรารู้แล้วเนี่ยว่า เราจะออกแบบสอบถามอย่างไรนะเพื่อจะได้ข้อมูลที่ดีนะคะแล้วก็มาดูส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะมีคำชี้แจงสักนิดนึงว่า เราอะลงไปข้อมูลไปเอาข้อมูลกับเขาเนี่ย เพื่ออะไรแล้วก็ชี้แจงว่าเป็นโครงการอะไรต้องการมีวัตถุประสงค์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องชี้แจงในแบบสอบถามสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของคนที่จะตอบเรา เราก็ต้องรู้ว่าเขาอะอืมอายุเท่าไหร่ อะไรรายได้หรืออะไรเงี้ยข้อมูลส่วนตัวของเขาพื้นฐานของเขาอะค่ะตรงเนี้ยเราก็ต้องเก็บมีพื้นที่ทำเกษตรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะตัวนี้นะคะส่วนที่สามก็คือเนื้อหาสำคัญที่ เจาะจงไปในในตัวกิจกรรมหรือตัวโครงการของเราเนี่ยที่เราต้องการที่จะได้เนื้อหาตรงนั้นน่ะเอามาใช้ เอามาใช้ในการ วิเคราะห์ของเรานะคะตัวนี้ก็สำคัญมากๆซึ่งไอ้ส่วนที่สามเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับอีกตัวชี้วัดที่บอกที่ที่เรียนมาเมื่อเช้านะคะเราจะต้องออกแบบสอบถามข้อคำถามเนี่ยให้มันสอดคล้อง เราจะได้มาซึ่งข้อมูลที่ดีนะคะ แล้วก็ลักษณะของแบบสอบถามเนี่ย ก็จะมีลักษณะของปลายเปิดปลายปิดแล้วก็แบบผสมซึ่งหลายๆท่านก็ก็น่าจะเข้าใจนะคะเรามาดูดีกว่าว่าแบบปลายปิดเป็นยังไงแบบปลายปิดเนี่ยมีแบบ อ่าห้าแบบด้วยกันนะคะก็คือมาดูรายละเอียดแล้วกันห้าแบบมีอะไรเลือกแบบคำตอบเดียว อ่ะอันนี้อันนี้ทุกคนก็จะคุ้นๆนะคะว่า เลือกแบบคำตอบเดียวเนี่ย มันก็จะมี อ่าให้เลือกให้ติ๊กอย่างเงี้ยอาชีพหลักของท่านคืออะไร ก็เลือกได้อันเดียวใช่ไหมคะรับราชการเราก็จะติ๊กอย่างเงี้ยก็จะง่ายนะคะต่อการวิเคราะห์ของเราด้วย ถ้ามีหลายคำตอบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เช่นท่านต้องการเปลี่ยนอาชีพใหม่เพราะอะไรเงี้ยก็เลือกตอบได้เลยอาจจะเพราะว่าอาชีพเก่ามันน้อยรายได้มันน้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นอิสระไม่มีเกียรติอย่างเงี้ยคือก็สามารถติ๊กติ๊กไปได้นะคะ แบบตรวจสอบตรวจสอบรายการอ่ะอย่างนี้ก็เลือกได้พฤติกรรมของผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นยังไงสนใจฟังไม่มีมีส่วนร่วมอย่างเงี้ยเราก็ตรวจสอบไปนะคะ อืม อ่ะลักษณะแบบนี้ทุกท่านก็น่าจะเคยใช้นะคะอ่าเป็นมาตรมาตราส่วนประมาณค่าก็คือเรียงลำดับจาก จากมากไปหาน้อยอย่างเงี้ยเราก็ดูนะคะว่า เขาเขาเป็นอย่างไรในในในข้อคำถามนั้นน่ะเขามีความรู้สึกยังไงมากหรือน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะ จัดอันดับอ่าอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปเลย แต่อันดับไปเลยเขาเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยเราก็ใส่ตัวเลขไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้นะคะอย่างเช่นความชอบแบบทดสอบที่ผู้รับการอบรมชอบมากที่สุดเนี่ยคืออะไรเขาเรียงไปจากจากมากไปหาน้อยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าชอบแต่นายไม่สุดเราก็เขียนเลขหนึ่งไว้ชอบจับคู่อันดับสองนะเขียนเลขสองไว้อะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งพวกนี้มันก็จะมีประโยชน์ในการวิเคราะห์ของเรานะคะ อ่าทีนี้มาดูเครื่องมืออีกแบบหนึ่งเครื่องมือแบบสัมภาษณ์ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันในแบบสัมภาษณ์เพราะบางครั้งเราก็ใช้เนาะใช้ทั้งแบบแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์อะไรกันนี้นะคะ แบบสัมภาษณ์เนี่ยจะมีลักษณะที่มีโครงสร้างหมายความว่าเราตั้งคำถามไว้ล่วงหน้าแล้ว ตั้งไว้แล้วนะว่าใช้คำถามนี้ให้เหมือนกันมันก็จะไม่อาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่เพราะเราเจาะจงไปแล้วว่าเราจะถามแบบนี้นะโดยการสัมภาษณ์นะเราไม่ได้ยื่นแบบสอบถามให้เขาไปกรอกแต่ว่าเราใช้วิธีเราสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ยืดหยุ่นแล้วเราก็ต้องสัมภาษณ์ตามแบบที่เรากำหนดไว้ แต่มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือไม่มีโครงสร้าง อันนี้เราก็ใช้กันบ่อย นะคะโดยที่เราไม่ต้องตั้งคำถามไว้ล่วงหน้าเลยนะคะเราก็เหมือนกับไปเลยหน้างานเป็นยังไงเราก็ไปคุยกับเขาเลยแล้วเราก็จดจดจดมาสัมภาษณ์มานะคะอันนี้มันยืดหยุ่นได้คือเราเจออะไรมาใหม่ๆเราก็จะได้ อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะทั้งๆที่บางครั้งเราไม่ เราไม่ได้ กำหนดเอาไว้นะแต่ว่าเขาตอบเรามาโดยที่เราไม่ได้กำหนดว่าเขาต้องตอบอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเราก็จะได้สิ่งใหม่ๆมานะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน อ่ะมาแบบที่สี่ก็คือแบบสังเกตนะคะ แบบสังเกตอันเนี้ย ก็คือเหมือนกับว่า บางครั้งเนี่ยมันมีอุปสรรคในเรื่องของเขาไม่ได้ไม่ให้ความร่วมมือกับเรา เราจะทำยังไงล่ะเราก็ต้องใช้วิธีสังเกตเอานะคะแล้วเราก็ ดูดูความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ บางครั้งเราอาจจะแบ่งว่าสังเกตกลุ่มนี้เป็นกลุ่มๆไปอะไรเงี้ยค่ะ ว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงแต่เราก็ต้องเชี่ยวชาญเนี่ยนะชำนาญในการสังเกตนะคะ แล้วก็มันก็เสียเวลาบ้างเพราะว่ากว่าเราจะสังเกตเขากับพฤติกรรมอะไรของเขาเนี่ยเราต้องใช้วิธีมองอะไรเงี้ยก็ต้องเสียเวลานิดนึงนะคะ อืมแบบบันทึกอันนี้ก็ไม่มีรูปแบบตายตัวแล้วแต่ว่าเราเราจะบันทึกอะไรก็ขึ้นอยู่กับผู้ประเมินของเราเลยนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่ห้าแบบ ที่เราใช้เครื่องมือในการเก็บข้อมูลจากเกษตรกรนะคะ ซึ่ง ทุกท่านเนี่ยก็ก็น่าจะเคยเคยทำมาแล้วอุ้ยอย่าเพิ่ง thank you สิยังไม่จบ <laughs> เอากันนะอ่า คืออย่างนี้ เอ่อ เวลาที่หลักสำคัญเลยนะเวลาเราสัมภาษณ์เนี่ยก็จะเล่าถึงประสบการณ์ประสบการณ์ในการที่เราไปสัมภาษณ์เพื่อจะได้ข้อมูลมาเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า เกษตรกรน่ะ ลักษณะของเกษตรกรถ้าเป็นเป็นเด็กหน่อยที่สามารถที่จะตอบหรือตอบแบบสอบถามให้เราได้เลยเนี่ยเราก็สามารถให้แบบสอบถามเขาได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกษตรกรที่เราไปพบเนี่ย บางบางบางท่านเนี่ยก็อาจจะตาไม่ค่อยดีหรือว่าคือสายตานะสายตาไม่ค่อยดีเราก็ต้องอาจจะต้องใช้ควบคู่กันแบบสอบถามกับแบบสัมภาษณ์นะคะควบคู่กันไปโดยที่เราก็เป็นคนกรอกเองคุยไปอะไรไปแล้วเผลอก็จะมีเรื่องของการสังเกต สังเกตอีกเข้ามาคือสามารถที่จะแอพพลายได้หลายๆแบบในตรงนั้นเพื่อที่จะให้เราได้ข้อมูลนะคะ อะไรอย่างนี้ค่ะเคยมีประสบการณ์ไหมคะในการที่ ไป ไปสัมภาษณ์หรือไปอะไรเงี้ยใครจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังบ้างได้ไหมคะและหลายท่านน่าน่าจะเคยแล้วก็พบปัญหาหรืออุปสรรคอะไรไหม มีใครจะมาแชร์แชร์ความคิดเห็นได้บ้างคะอยากทราบนะคะว่าเวลาเราอะสภาเกษตรกรนะซึ่งอาจจะไม่เหมือนหน่วยงานราชการที่เข้าไปเนี่ยเขาก็อาจจะให้ความร่วมมือดีนะคะแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ยไปขอข้อมูลกับเขานะสิ่งที่เราพูดหรืออะไรเงี้ยต้องเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เราก็ต้องนอบน้อมเขาบ้างเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปเป็นนายหรือไปขอไปอะไรเขาเราต้องแบบ เราเป็นคนขอข้อมูลนะเขาให้ข้อมูลเรานะเราก็ต้องเข้าใจตัว ทั้งสองฝ่ายนะคะ มีมีไหมคะสภาเกษตรกรที่ ไปสัมภาษณ์แล้วเจอปัญหา หรืออะไรมาเล่าเล่ากระสู่กันฟังเลย
ก็ก็ขออนุญาตแชร์ จากจากจากหนองบัวลำพูครับอาจารย์
เลยค่ะ
จากหนองบัวอาจารย์ ได้ยินไหมครับ
ยินค่ะเชิญเล่าได้เลยค่ะ
อ๋อพอดีพอดีผมมีประสบการณ์นะครับในการ แบบสอบถามบันทึกข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย ผมเคยทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขานะครับ ถ้าถ้าถ้าถามกับชาวเขาพี่น้องแมวพี่น้องม้งเนี่ยหรือชาวเขาเนี่ยมันก็จะอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะอาจารย์คือ คือ จริงๆเรา เราต้องมามาคุยทีมงานก่อนว่าทำความเข้าใจกับแบบแบบบันทึกก่อนว่าเราจะถามข้อมูลอะไรเขาเป็นประเด็นเป็นไปเนี่ย คือบางทีถ้าเราเอาเอาแบบสอบถามไปกลางถามเนี่ย ความไว้วางใจเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงนะครับอาจารย์ใช่ไหมครับ เออเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเราต้องคือไปตีตีตีสนิทเขาก่อนสร้างความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อถือก่อนคุย
เยี่ยม อืม
คุยทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดครับแต่ข้อมูลเราก็มีในใจแล้วว่าเราจะถามอะไรอะไรเราต้องจดจำข้อมูลที่เราต้องการแล้วคุยแบบธรรมชาติคุยกันนะคุยสัพเพเหระแล้วก็
อื ม อืม
มันมันความสนิทชิดเชื้อแล้วก็ความไว้วางใจก็จะมีตามมาข้อมูลก็พอเราคุยแบบธรรมชาติข้อมูลที่ข้อเท็จจริงก็จะพรั่งพรูออกมาก็ค่อยทยอยแล้วก็จับประเด็นจับประเด็น
อ่า
เพราะฉะนั้นผู้ที่ไปสัมภาษณ์เขาต้องต้องแม่นยำกับแบบสอบถามว่าเราต้องการข้ออะไรอะไรบ้าง่
อ่า ใช
คือคือหลักๆคือต้องเราต้องประชุมทีมงานก่อนนะครับแล้วก็พยายามคุยให้เป็นธรรมชาติที่สุด
อืม อืมอืม
บางคนเนี่ยเอาแบบสอบถามไปกลางเนี่ย
อืม
คนคนโดนสอบถามเขาก็เก่งเอาเอากูไปถามอะไรวะอะไรไงมันมันก็จะเกิดความประหม่าไงอาจารย์ถ้าเราคุยแบบธรรมชาติแต่ แต่คำถามและข้อมูลที่เราต้องการต้องอยู่ในใจแล้วก็ถามแล้วก็ทำแบบคุยแบบธรรมชาติ ทำไงจะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กับผู้ผู้ตอบครับอาจารย์
อืม ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะอืมค่ะก็คืออย่างนี้ถ้าเราเข้าไปเนี่ยขั้นแรกเลยเราต้องแนะนำตัวเราก่อนว่าเราเป็นใครมาจากไหนให้เขาให้เกษตรกรเนี่ยได้รับทราบก่อนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า
อันนี้
ก็ต้องบอกว่าเราเข้ามาเนี่ยมาในนามของใครโครงการอะไรที่เราจะเข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็อย่างที่ท่านส สพจหนองบัวลำพูเนี่ยค่ะเก่งมากเลยค่ะ คือลักษณะแบบนี้แหละเราก็ต้องพูดกับเขาทำให้เขาให้เขาเข้าใจแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรไว้เนื้อเชื่อใจเราอะข้อมูลที่เราจะได้มานี่มันก็จะสมบูรณ์นะคะโดยที่เขาแบบ ไม่ได้เก็บอะไรที่ไม่อยากจะบอกเราอะไรเงี้ยค่ะดีมากเลยแสดงว่ายังไม่เจอปัญหาใช่ไหมคะ อย่าง เปิดเสียงค่ะ
ปัญปัญหาที่ที่ผมทำมาส่วนมากการสื่อสารด้านภาษาเพราะว่าเขาเป็นชาวเขาฮะ แต่เราก็พยายามอธิบายครับ
อืม เรื่องภาษาแล้วแก้แก้ปัญหายังไงคะอย่างนี้
เอ่อบางบางทีเราก็ใช้ใช้ใช้คนที่รู้ปีล่ามฮะอาจารย์
ต้องมีล่ามไปเนาะ
ล่ามอธิบายก็
อืม
เราก็พยายามบอกว่าให้ตอบตอบเท่าที่คนอะไรก็เท่าที่ที่เรารู้แล้วก็
อืมอืม
ข้อเท็จจริงคือเราก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะไม่ไม่หัวหน้าไม่ไปทำอะไรหรอก เขากลัวไปเราเป็นสายให้ตำรวจบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แหละอาจารย์
อื
ครับ
มค่ะค่ะขอบคุณค่ะมีท่านอื่นจะแชร์อีกไหมคะ
ครับ
อันนี้ภาคทางภาคตะวันออกแล้วเนาะภาคเหนือมีไหมภาคเหนือมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะแชร์อะไรไหมคะในเรื่องของการเข้าไปขอข้อมูลนะคะ ภาคเหนือหลับแล้ว <laughs> ไม่มี ไม่มีเนาะภาคใต้ล่ะคะมีไหม มีเพื่อนอยู่ภาคใต้ก็เยอะนะเนี่ยภาคเหนือก็เยอะตอนที่ไปเรื่องของ สภาเกษตรกรเรื่องการจัดทำแผนน่ะก็ได้ไปที่ภาคเหนือนะคะซึ่ง ของสภาเกษตรกรภาคเหนือนี่ดีมากเลยนะคะก็ทุกทุกท่านเนี่ยก็ ให้ข้อมูลที่ดีมากเลยนะคะ ในเรื่องของการทำแผนเดี๋ยวเล่านิดนึงก็ได้ในเรื่องของการจัดทำแผนเนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้เข้าไปติดตามดูนะคะว่า ทำถึงไหนแล้วอย่างไรก็คือณตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการที่เราได้รวบรวมปัญหาของ ของเกษตรกรมาใช่ไหมคะเพื่อจะจัดทำแผนซึ่งพอเราทำแผนแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำในเรื่องของการติดตามหรือประเมินผลเนี่ยเราสามารถเอาตัวเนี้ยที่เราเรียนรู้ในในคลาสเนี้ยค่ะ ในที่เราเรียนตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะจนถึงเดี๋ยวจะจบเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ได้เลยในการติดตามแผนซึ่งทางสภาเกษตรกรเนี่ยกำลังที่จะทำอยู่ใช่ไหมคะโดยโดยที่ว่าเราเอาปัญหาของเกษตรกรในทุกจังหวัดเนี่ย โดยจัดเวทีให้เกษตรกรเนี่ยมาร่วมกันแล้วก็มาคุย มาคุยแล้วเราก็เอาตัวปัญหาของเกษตรกรเนี่ยมาจัดทำแผนนะคะ แล้วพอเราจัดทำแผนเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่พอเราลงมือทำแล้วเนี่ยตามแผนน่ะเราสามารถที่จะใช้ติดตามติดตามแผนของเราได้เลยนะ ใช้ใช้ตัวที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ย ว่าแผนเราเนี่ยที่เราวางไว้แล้วเราลงมือทำแล้วเนี่ยตามกิจกรรมเนี่ย มันเป็นอย่างไรมันมีปัญหาตรงจุดไหนเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ได้ทันท่วงทีนะคะ ในช่วงระหว่างการดำเนินงาน แล้วพอเราจบโครงการแผนเราไปแล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ ไปประเมินผลได้เลยนะเป็นผลงานของเราได้เลยประเมินว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ย ผ่านมาแล้วเนี่ยปีนึงเนี่ยหรือสองปีเนี่ยเออผลงานตรงเนี้ยมันเป็นอย่างไรไปประเมินผลออกมาได้เลยซึ่งเราก็ใช้ความรู้จากที่เราเรียนรู้การติดตามและประเมินผลตรงนี้ได้เลย ซึ่งในในครั้งนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรเราสามารถที่จะไปอ่านในคู่มือหรือว่าเราจะถามอาจารย์ย้อนกลับมาถามอาจารย์ที่ศูนย์ประเมินผลนี้ได้เลยนะคะยินดีมากๆที่จะตอบทุกทุกประเด็นปัญหาที่ที่ทุกท่าน พบพบเจอซึ่งตอนนี้เรายังไม่พบเพราะเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ลงลองไปทำแต่สิ่งที่เราทำกันแล้วคือการเข้าไปสัมภาษณ์เกษตรกรนะคะอย่างที่ท่านสพจหนองบัวลำพูเนี่ยได้กล่าวไว้เนี่ยค่ะ เออว่าเรามีตรงนั้นมีประสบการณ์ตรงนี้แต่ว่าเราเอาสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยไปเพิ่มเติม ไปดูไปไปจัดการในเรื่องข้อมูลเนี่ยให้มันเกิดความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะคะ มีมีใครจะแชร์อีกไหมคะในเรื่องของ ของประสบการณ์ที่เราเจอมา มีอะไรบ้าง เคยติดตามกันไหมในเรื่องของโครงการหรือว่ากิจกรรมของเราเราเคยได้ไปติดตามไหมคะ เอ่อ มีใครจะช่วยตอบไหม มีผู้กล้ายังมีผู้กล้าไหม เดี๋ยวเราจะเบรกกันแล้วค่ะเปิดเสียงได้เลยเนาะ เอ่อ เดี๋ยวซิมีใครมั่งเนี่ย น้องๆน้องๆหรือ พี่ๆนะคะพี่สุกิต อะไรเนี่ยสำนักงานสภาเกษตรกรนี่แอบแอบมองนะคะอ่าพี่สุกิตตอบเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับผมสุกิจจากนครศรีธรรมราชครับ ก็ประสบการณ์
อืม
ในการไปเก็บข้อมูลนะครับถ้าเกิดใช้ตามที่ท่านหัวหน้า หนองบัวลำพูเมื่อกี้นะครับคือเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการจัดเก็บข้อมูลเราต้องใช้ระบบคือกันเองไปแบบ
อืม
ไปแบบธรรมดาแบบธรรมชาตินะครับแต่แต่ที่เจอ ที่เจอปัญหานะครับในการจัดเก็บข้อมูลของของภาคใต้ถือว่าภาคใต้ทั้งหมดนะครับเราจะ ต้องรู้ระยะเวลานะครับของเกษตรกรว่าเราเหมาะสมที่จะเข้าไปเก็บในช่วงไหน
อ๋อ ไหนอื
นะครับเพราะว่า
ม
ชาวบ้านนะครับภาคใต้ส่วนมากภาคเช้าจะกรีดยางนะครับจะกรีดยางแต่ถ้าเกิดเราไปเก็บช่วงเช้าบางครั้งเราอาจจะไม่มีเวลาในการตอบคำถามให้กับเรานะครับซึ่งประเด็นคำถามนะครับในแบบสอบถามตามที่ท่านอาจารย์ได้นำเรียนเมื่อกี้นะครับเราก็มีอยู่สามส่วนนะครับตั้งแต่คำชี้แจงข้อมูลส่วนตัว
อืม อ่า
แล้วก็ประเด็นปัญหาคือเนื้อหานะครับเนื้อหาคือบางครั้งเนื้อหาในแบบสอบถามในการลงไปเก็บมันละเอียดละเอียดมากนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือนอย่างนี้ครับวันหนึ่งเดือนหนึ่งใช้ข้าวสารกี่กิโลใช้น้ำปลา
อืม
กี่ขวด ใช้ใช้กะปิกี่กิโลแบบนี้บางครั้งข้อมูลที่เราเก็บที่เราเก็บมันมันไม่ได้ตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็ประเด็นหนี้สินรายรับรายจ่ายบางครั้งเกษตรกร
เยอะ
ไม่ไม่ไม่กล้าบอก
อืมอืม
การเป็นหนี้เป็นสินนะครับเพราะว่าบางครั้งเขาไม่กล้าไม่กล้าเปิดเผยนั่นคือประเด็นที่ที่เราเจอมาแล้วก็เนื้อหาในการเก็บนะครับถ้าเกิดเราออกแบบนะครับออกแบบแล้วโฟกัสเนื้อหาที่เราต้องการจะรู้ต้องการจะทราบไอ้กระชับแบบนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเกษตรกรจะจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะในการในการตอบแบบสอบถามครับบางครั้งหนึ่ง
อืม อืม
หนึ่งชุดนะครับหนึ่งครัวเรือนใช้เวลา
อืม
เกือบชั่วโมงนะครับสี่สิบหน้าอย่างเงี้ยบางครั้งความล่าความเบื่อหน่ายของเกษตรกรนะครับในการตอบบางครั้งเราเราไม่ได้เราไม่ได้รับคำตอบที่ความเป็นจริงนะครับนั่นคือสภาพของของนครของภาคใต้นะครับขอนำเรียนขอบคุณครับ
อะไรนะสี่สิบหน้าเลยเหรอ ขอบคุณมากค่ะอะไรนะสี่สิบหน้าเหรอคะ
เยอะเยอะมากบางครั้งเยอะมาก
อันนี้ เยอะมากมันขึ้นอยู่กับตัวโครงการไหมว่า เออไม่แน่ใจนะว่าสี่สิบหน้าเนี่ยมันคืออะไร บางครั้งแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการติดตามประเมินผลเนี่ยเราจะไม่ถึงขนาดนั้น เราจะดูที่ ที่ตัวชี้วัดของเราอ่ะเป็นเป็นหลักเลยว่าเราต้องการอะไรในในตัวที่ ที่จะสามารถตอบได้นะคะเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของสี่สิบหน้าหรือมากกว่าหรือมากเยอะๆเนี่ย เพราะอาจจะเป็นเป็นเรื่องของการ ข้อมูลข้อมูลที่เขาเก็บเป็นฐานข้อมูลอะไรหรือเปล่านะคะถ้าเป็นโครงการหรือกิจกรรมอ่ะเราก็ดูสโคปเฉพาะสิ่งที่เราต้องการนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าตอนที่ผอ.สุวิทย์สอนในเรื่องของจำนวนตัวอย่างเนี่ยเราจะต้องเผื่อเอาไว้สมมติว่าจำนวนตัวอย่างเราเนี่ยคำนวณมาแล้วสิบเอ่อร้อยรายสมมติเนี้ยเราก็ต้องถามเผื่อเอาไว้ บ้างสักสิบรายเผื่อว่า แบบสอบถามบางอันเนี่ยมันใช้ไม่ได้อย่างที่อย่างที่ท่านที่พี่สุกิจบอกนะคะว่า ตอบอาจจะดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นเราก็ต้อง ใช่ไหมก็ต้องทิ้งไปมันก็ใช้ไม่ได้ในแบบสอบถามนั้นน่ะซึ่งเราต้องเผื่อไว้บ้างนะคะ แต่ ขอบอกเลยว่าในเรื่องของการออกแบบสอบถามเนี่ยขอให้เน้นเป็นเรื่องของตัวชี้วัดเพื่อให้ตอบ ตอบตัวกิจกรรมที่เราจะติดตามหรือว่าโครงการที่เราติดตามมันจะได้ อะไรล่ะไม่เยอะจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่สุกิตได้ประโยชน์มากเลยในเรื่องของเวลาด้วยเนาะภาคใต้ที่เขาต้องกรีดยางเขาต้องอะไรนี่ต้องแบบบริหารเวลาอย่างมากเลยต้องใช้ความ พยายามอยู่เหมือนกันอันนี้ก็เป็น แลกเปลี่ยนกันนะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ศูนย์ประเมินผลก็ก็จะต้องลงไปเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็เจอเหมือนกันซึ่งเราต้องรู้จังหวะที่จะต้องเข้าไปนะคะเวลาเรานัดเกษตรกรในภาคใต้นะคะ ค่ะ มีท่านอื่นอีกไหมคะ ใกล้แล้วใกล้จะเบรกแล้ว อีกสักท่านหนึ่งดีไหม
เสริมเสริมอาจารย์
คะ
เสริมเสริมนิดหน่อยครับอาจารย์ พอพอดีทางทางภาคอีสานเนี่ยจะมีประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยคือ อ่าช่วงวันพระ ชาวบ้านเขาจะไม่ออกไปทำงานที่ที่ไร่ครับเขาจะอยู่บ้าน
อืม
นะครับการเก็บ
ที่ไหนคะอันนี้
ครับ
ที่ไหนนะ หนองบัวลำพู
อ่า ครับภาคอีสานเนี่ยครับภาคอีสานเนี่ยทุกทุกวันพระเขาเขาจะไม่เข้าไร่เข้าอะไรเขาจะไม่ทำงาน
อ๋อถ้าวัน ผมไม่ทำงานเลยแล้วเราสัมภาษณ์ได้ไหม
ก็ก็ก็จะอยู่บ้านครับส่วนมากก็จะไม่ไม่ไม่ทำทำงานไปไปไร่ไปสวนอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
อ๋อ อ๋อแสดงว่าถ้าเราสัมภาษณ์ในช่วงวันพระจะดีใช่ไหม
ครับครับวันวันพระ
ก็เจอเขา
ครับครับ ก็ห่วงเวลาของนี้ครับ
อ๋อนี่อันเนี้ยเห็นไหม อืมอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะเพราะว่าเวลาเราไปเราก็ไม่รู้ต้องต้องจับไปแถวแบบช่วงวันพระอะไรอย่างงี้
กับบางหมู่บ้านฮะอาจารย์บางหมู่บ้านเนี่ย ถ้าบ้านไหนมีคนตายหรือมีงานศพเขาเขาก็จะไม่ออกไปทำงาน
อ๋อ
ไม่ ครับจะอยู่บ้าน
อ่ะแล้วว่าถ้าเป็นวันทำบุญวันวันพระวันอะไร คน อยู่บ้านเหมือนกันใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นงาน
คนก็จะอยู่บ้านครับ เขาเขาก็จะไม่ออกไปไล่ไปสวนฮะอาจารย์
อืม อืมค่ะค่ะเนี่ยเป็นความรู้เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างเงี้ยดีค่ะเพราะว่า
ครับ ทางทางอีสานนะครับทางอีสาน ครับ
ถือว่าเป็นผลเราก็ต้องเข้าไปในพื้นที่เหมือนกันเข้าไปเก็บข้อมูลอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำลักษณะคล้ายๆกันนะคะอย่างอย่างของสภาเกษตรกรเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็ต้องไปติดตามและในเรื่องของแผนพอทำแผนเสร็จแล้วทำด้วยใช่ไหมคะพี่พี่พี่อะไรคะหนองบัวลำพูพี่ชื่ออะไรนะ
ขอทำครับทำทำครับทำครับ
ค่ะใช่ไหมของพี่ก็มีการทำจัดเวทีไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับเรียบเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนั่นไงกำลังทำแผนอยู่พอแผนออกมาได้ปุ๊บเนี่ยอ่าเราก็มีกิจกรรมและที่เราจะไปช่วยเกษตรกร
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะเราต้องมากำหนดตัวชี้วัดอย่างที่ท่านอาจารย์ตอนเช้าเนี่ยท่านอาจารย์วัดเนี่ยได้ได้สอนไว้เนี่ยสำคัญมากตัวชี้วัดเนี่ย พอได้ตัวชี้วัดแล้วเนี่ยเราต้องมากำหนดแบบสอบถามเราให้มันสอดคล้องกับตัวชี้วัดละ มันจะได้มีมีประโยชน์แล้วก็มีผลงานที่แท้จริงและออกมาตามที่เราต้องการนะคะอันนี้สำคัญค่ะอ่าบ่ายโมงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วได้เวลาเบรกแล้วนะคะ แล้วเราจะเราจะยังไงดีเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวถาม ท่านอื่นๆเราจะกลับมาเจอกัน อีกมีมีเดี๋ยวคงจะต้องพอหลังจากเบรกแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้แชร์ความ ทุกอย่างที่เราเรียนมานะคะเพราะว่าอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยก็ยังอยู่ก็อยู่ในในซูมนี้เหมือนกันอยากให้แชร์ประสบการณ์หรือว่าอยากจะถามอะไรตั้งแต่วันแรกเลยก็ได้ ตั้งแต่ที่เราเรียนมาเนี่ยอยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยหลังเบรกเนี่ยเรามาคุยกันเนาะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มา มาถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ที่อยู่ในซูมเนี่ยท่านก็จะตอบให้ด้วยนะคะ นั้นก็ช่วงนี้บ่ายสองโมงครึ่งกว่าแล้วเบรกได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ